สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน เล็กมาดูแลพริกอัมพวาโกไม่ได้ดูนานแล้วนะคะ คือปล่อยไว้ไม่ได้เข้ามาดูเท่าไหร่เลย ก็พริกมันเอนค่ะท่านผู้ชม ก็คือฝนตกเยอะเนาะ ฝนตกเยอะแล้วทีนี้ดินมันหลวม เนี่ยค่ะ หาไม้มาช่วยไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่เราเองนี่แหละเป็นกิ่งเนาะที่ล้อมะละกอไว้ มะละกอโตแล้วนะคะ ก็เอาไม้มาดามแล้วก็ค่อยๆจับนะคะพริก เพราะว่ามันจะหัก มันมีข้อต่ออยู่หักง่ายมากเลย ก็เล็กจะตั้งขึ้นเนาะ คือข้างบนด้านบนมันเป็นต้นประดู่นะคะ พริกตรงนี้ไม่ดกสาเหตุจากว่าไม่ค่อยเจอแดด อันนี้เราจะเปรียบเทียบกับเมืองนอกนะคะว่าปลูกพืชกินได้ไหม ผลไม้ ไม้ผลอะไรแบบพวกพริก พวกมะเขืออะไร คนที่อยู่เมืองนอกอ่ะ เขาจะบอกว่าไม่ค่อยมีแดด มันก็ไม่ดก แต่อันนี้คือเราปลูกแบบอินทรีย์นะ ก็เลยไม่ได้แบบว่าใช้ปุ๋ยที่แบบว่าเร่งผลเร่งอะไร แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆ ไม่ได้เอามาใช้เลยนะคะ ค่อยๆจับเนาะ สงสารพริกก็สงสารนะคะ นี่อัมพวาโกค่ะ จริงๆแล้วต้องขอบคุณยายปานเนาะ ยายปานเป็นคนแบบว่าให้เล็กปลูกพริกพันธุ์นี้นะคะ ก็ดีมากๆเลยค่ะ เก็บได้แบบโอ้บ่อยครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ตายด้วย ผ่านแล้งผ่านฝนมาแล้วเนาะ ไม่ได้แบบว่าจดไว้นะคะ บางทีเราก็ลืมว่าปลูกตอนไหนเนาะ บางทีถ้ากิ่งมันแก่อะไรก็มาเด็ดออกบ้างนะคะ มันก็ยังอยู่นะท่านผู้ชมคือดีมากเลย อยู่ตรงนี้ประมาณ10ต้นได้เนาะ10ต้นได้นะคะ นี่ ก็มาดูแลแล้วก็ภูมิใจที่เราปลูกแบบอินทรีย์ 100% เพราะจริงๆแล้วพริกตามตลาดเนี่ย มีคนที่เล็กรู้จักจริงๆนะคะ คือกินพริกแล้วแบบเกิดอาการแบบอาหารเป็นพิษอะค่ะ ได้เข้าโรงพยาบาล จริงค่ะ เขาก็ก่อนหน้านี้คือไม่ได้กินอะไรที่ผิดแผก แต่มีไปซื้อพริกจากตลาดมา เพราะจริงๆแล้วการปลูกพริกแบบทางเศรษฐกิจเนาะ ปลูกเพื่อขายอย่างเงี้ย คือเขาจะฉีดยาป้องกันอะพวกแมลงศัตรูพืชอะทุกๆสัปดาห์เลย เดี๋ยวเล็กจะเก็บนะว่ามันจะได้กี่เม็ดเนาะ ขอบคุณยายปานนะคะ เป็นคนแนะนำให้ปลูกเล็กเก็บนี่บ่อยครั้งแล้วค่ะ คือปลูกแบบอินทรีย์ 100% 100% จริงๆนะคะ ช่วงแรกๆเป็นเพลี้ย อันนี้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 10 ต้นได้ก็คือได้กินตลอด นี่มีให้เก็บตลอด เขียวๆก็เต็มเลยนะคะ เราภูมิใจที่เราปลูกพริกแบบอินทรีย์ นี่ท่านผู้ชม ตำส้มตำก็อร่อย เนี่ยมันจะแดงสวยเลยแหละมะละกอเราจะสีขาวใช่ไหม อึ๊บ เอาทุกเม็ด ตำแจ่วตำน้ำพริกก็ได้ค่ะ นี่ ค่อยๆทำนะ เพราะว่ากิ่งพริกมันเปราะมากเลยค่ะ ถ้าพริกสวยแล้วไม่ต้องมาเด็ดนะท่านผู้ชมไม่ต้องมาเด็ด เพราะว่ามันจะออกดอก ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมดูหนึ่งกำมือกำมือใหญ่ๆ ใส่ถุงนี้ไว้ก่อน เนี่ยค่ะ อินทรีย์จริงๆโหยุงเยอะมาก นี่ จริงๆไม่ได้แบบตั้งใจจะเด็ดนะ มันจะมีแบบเป็นข้อต่อใช่ไหมคะ พริกมันจะเปราะมากเลย เนี่ยค่ะ เก็บไปกินได้ คือพริกอัมพวาโกเขาเก็บแบบเขียวๆด้วยนะท่านผู้ชมนี่ นี่เห็นไหม กินได้ค่ะ ดีมากเลย ปลูกพริกกินเอง ภูมิใจที่เราปลูกแบบอินทรีย์ 100% นะคะอัมพวาโกแนะนำพริกอีกพันหนึ่งค่ะ ลองไปปลูกดูนะคะท่านผู้ชม ยุงเยอะ ยุงเยอะมากค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ